สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี่น้องทุกคนเลยนะครับ สวัสดีตอนเจ๊านะครับ วันนี้ก็อันได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ มาล้างรถนะครับ รถบ่ได้ล้างมาประมาณ โอ้ เป็น 5-6 เดือนแล้วนะครับ บ่ได้ล้างรถนะครับ เพราะมันติดหน้าฝนเนาะ ติดหน้าฝนเสร็จก็เข้าหน้าหนาว บางวันก็บางเตื้อก็ฝนตกพ่อง มันบ่เป็นต๋ามฤดูนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดี มันขุ่นแก่นะครับ ก็เลยจัดล้างรถสักหน่อยนึ่งนะครับ ก็ล้างตี้บ้านนี่นะครับ กู้เตื้อไปล้างตี้ร้านเนาะ ล้างตี้ร้านก็ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ นะ วันนี้ก็เลยจัดตี้บ้านเลยนะครับ ก็รถจอดในโรงรถนี่นะครับ ก็ล้างนะครับ มันโพ่มพ่องนะครับ สายมันสั้นนะครับ แล้วบ่ยาวบ่ล่ำก็เลยไปยืมสายตี้โรงเรียนมานะครับ มาล้างรถเนาะ โดยตรงเลยนะครับ แม่บ้านกับน้องไบร์ทเปิ้นก็อัน นั่นก็หลับนะครับ นะ ช่วงนี้นะครับ แม่บ้านเอาน้องไบร์ทหลับเนาะ กิ๋นนมแล้วก็หลับนะครับ ป้อก็เลยมาล้างรถนะครับ อาบน้ำอาบต้า ตากผมตากหัวเรียบร้อยแล้วก็มาล้างรถนะครับ บ้านก็บ่มีเวลาล้างนะครับ หาเวลายากครับ แต่ละมื้อแต่ละวันนี่นะครับ ต้องรอวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ถึงจะได้เยียะก๋านหลายๆ อย่างเนาะ เดี๋ยวล้างรถเสร็จปุ๊บก็ เดี๋ยวนะ วันนี้ก็หดผักหดหยังเนาะวันนี้นะครับ ตากผมตากครัวก็เรียบร้อยแล้วนะ เยียะกับข้าวกับป๋า บึดก็จะไปตลาดหนมตลาดนัดนะครับ ไปซื้อผักซื้อไม้มาไว้เนาะ นะครับ มาไว้ในบ้านนะครับ มาไว้กิ๋นเนาะ ผักหลังบ้านก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ จะได้เก็บมากิ๋นแล้วนะครับ บางอย่างก็กิ๋นได้แล้วนะ ผักกมผักกาดนี่ก็เหมาะแล้วนะครับ มาเก็บมาลวกนะครับ กับน้ำพริกก็หลายรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายหื้อผ่อนะครับ เหมาะขนาดนะครับ เดี๋ยวว่าอาทิตย์หน้าว่าจะใส่ปุ๋ยแหมสักหน้อยนึ่งนะครับ บางเก๊าบางแปงมันก็ยังน้อยอยู่นะครับ ถ้าจะปุ๋ยบ่เถิงฮู้ เฮาก็บ่ฮู้นะครับเนาะ หรือว่าจะปลูกเลยฤดูก็ยังบ่ฮู้เหมือนกั๋นนะครับ เดี๋ยวจะรอผ่อใส่ปุ๋ยแหมสักรอบนึ่งนะครับ นี่จะเป๋นช่วงบ่ายๆ แล้วนะครับ แม่บ้านเปิ้นก็ น้องไบร์ทหลับแล้วนะ แม่บ้านเปิ้นก็มาเตรียมนะครับ ทอดขนมผูกรักนะครับ อย่างตี้บอกนะครับ ผูกรักนี่ก็สั่งได้เนอะ ใผสนใจ๋ก็สั่งได้นะครับ มีทั้งหมดอยู่สามไส้นะครับ จะมีไส้สตรอเบอรี่นะครับ ตี้ทอดนี่นะ สตรอเบอรี่ มีไส้สับปะรด มีไส้ป๋า มีทั้งหมดอยู่สามไส้ครับ บอกเลยว่าอร่อยมาก กรอบมากๆ เลยนะครับ เก็บได้เหมินครับ นะ เก็บได้เหมินเลยนะครับ อันนี้ก็เอาไปฝากสหกรณ์นะครับ นี่เป๋นไส้สับปะรดนะครับ ฝากสหกรณ์ถุงละ 20 บาทนะครับ เอาไปรอบนึ่งก็ประมาณสัก 30 กว่าถุงนะครับ บางวันก็ บางเตื้อก็ 3 วันหมดนะครับ บางเตื้อก็ 4 วันหมด บางเตื้อก็อาทิตย์นึ่งหมดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ละอ่อนก็ชอบกิ๋นนะครับ มันกรอบครับ ใผบ่เกยกิ๋นนี่ถือว่าพลาดเลยนะครับ เมนูนี่ลำมากเลยนะครับ อันขนมผูกรักนะ หากิ๋นยากครับ แต่หมู่บ้านเฮานี่บ่ค่อยมีใผทำนะ แม่บ้านเปิ้นอันผ่อในมา ไหนมาฮู้นะครับ เปิ้นก็ใส่สั่งแป้งสั่งหยังมาลองทำผ่อนะครับ ทีนี้ทำแล้วปุ๊บละอ่อนติดใจ๋ครับ ก็เลยทำมาเรื่อยๆ ทำมานี่ก็เป๋นปี๋ 2 ปี๋แล้วนะครับ ตี้เยียะขนมผูกรักนี่นะครับ แม่บ้านเปิ้นก็ทอดนะครับ ทอดเสร็จเฮาก็มีหน้าตี้ ติดนะครับ ติดสติกเกอร์ ติดไส้เขียนนะว่ามีไส้อะหยังพ่องนะครับ ก็เขียนแล้วก็ติด ติดไว้เรียบร้อยเสร็จก็มาตีถุงนะครับ ตีถุงไว้เนาะ ขนมเย็นเสร็จปุ๊บก็เอาใส่ในถุงก็ตวงนะครับ ทุกอันนี่ผ่านตาชั่งเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ หันก่อครับ น้องไบร์ทก็หลับอยู่ ยังบ่ตื่นเตื้อนะครับ ถ้าน้องไบร์ทตื่นมานี่ก็ โอ้ บ่ได้เยียะแล้วครับ ก๋านนะครับ น้องไบร์ทก็จะกวนนะครับเนาะ ตอนนี้ต้องรีบทำครับ ต้องจ้วยกั๋นคนละไม้คนละมือ เมื่อเฮาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาจะต้องทำก๋านซีลแหมรอบนึ่งนะครับ ก๋านซีลก็ง่ายๆ เลยนะครับ ก็ใจ๊นี่ครับ ไดร์นี่ครับ ไดร์ บ่ใจ้ไดร์ก้า ตี้หนีบผมครับ สมาเต๊อะครับ นึกว่าไดร์นะครับเนาะ ตี้หนีบผมนะครับ เฮาก็มาหนีบแหมรอบนึ่งนะครับเนาะ หนีบเพื่อบ่หื้ออันลมมันเข้านะครับ มันจะบ่กรอบนะครับ อันนี้รับรองเลยครับ กรอบเหมาะขนาดนะครับ เนี่ย นี่เป๋นไส้ตี้สองแล้วนะครับ นั่นหยังลูก แป๊บนึ่งลูก ป้ออัดคลิปอยู่ครับ แป๊บนึ่งนะ นี่ลูก หันก่อ หันป้อกับแม่เยียะก๋านก่อ หนูหลับอยู่นะลูกนี่นะ จ้า หนูหลับอยู่ หนูหลับกับปี้กะทินะครับ นี่ครับ ก็ซีลนะครับ ใจ๊ตี้หนีบเนาะ ซีลเรียบร้อยเสร็จ เดี๋ยวก็จะแบ่งใส่ถุงเรียบร้อย พรุ่งนี้ก็เอาไปฝากสหกรณ์นะครับ อาทิตย์นึ่งก็ทำแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็ขายได้ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ แม่บ้านเปิ้นก็จะห่อเมื่อคืนนะครับ ระหว่างรอปั๊มนมก็ห่อขนมไปตวยวันละแพ็คสองแพ็คนะครับ ห่อเสร็จก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ถึงเวลาสักวันอาทิตย์หรือวันเสาร์นะครับ ก็มาทอดเนาะ ใครสนใจนะครับ สั่งได้เลยนะครับ ราคาบ่แปงครับ ราคามิตรภาพนะครับ อร่อยมากๆ เลยนะครับ บอกเลย วันนี้นะครับ อันนี้เป๋นคลิปเก่าเนาะ วันนี้ก็ผมก็ไปคุมสอบโอเน็ตนะครับ ตี้โรงเรียนทุ่งกว๋าววิทยาคมนะครับ คุมสอบโอเน็ต ม.3 นะครับ วันนี้ ม.3 จะสอบวันตี้ 2 กุมภา ส่วนพรุ่งนี้จะเป๋นของ ป.6 นะครับ วันตี้ 3 กุมภา โอ้ ละอ่อนก็ตั้งใจ๋สอบกั๋นนะครับ สอบหมดอยู่สี่วิชานะครับ สอบตั้งแต่เจ๊านะครับ ตั้งแต่ 8 โมงเกิ่งเถิง 4 โมงเกิ่งนะครับ สี่วิชา เจ๊า 2 บ่าย 2 นะครับ วันนี้น้องไบร์ทก็อยู่กับแม่บ้านก็สองคนนะครับ จะวุ่นกั๋นขนาดนะครับ <laughs> มีใผจ้วยนะครับเนาะ ก็โอ้ คิดถึงครับ คิดถึงเนาะ คิดถึงหมาน้อยนะครับ วันเสาร์อาทิตย์บ่ได้อยู่ตวยนะครับ ป้อก็ไปทำงานนะครับ ก็บ่เป๋นหยังเนาะลูกเนาะ ไปกำเดียวป้อก็มาแล้วนะครับ น้องก็อยู่ตวยแม่ วันนี้น้องไบร์ทกิ๋นข้าวดุครับ โอ้ วันนี้น้องไบร์ทกิ๋นข้าวลำ กิ๋นตับครับ มักตับหมู น้องไบร์ทน่ะมักตับหมู มักผักครับ ผักนี่คือนัมเบอร์วันเลยนะครับ น้องไบร์ทชอบขนาดนะครับ กิ๋นกับข้าวเหนียว วันนี้มับมับมับเลยนะครับ นี่น้องไบร์ทเปิ้นก็ตื่นแล้วเนาะครับ นี่นะ ตื่นเสร็จปุ๊บมากะมาจ้วยแม่แพ็คของนะครับ ดีนะ ตื่นระหว่าง เอ้ย พอดีครับ ตื่นต๋อนก่ำลังจะเสร็จพอดีนะครับนะ เหลือแค่เอาใส่ถุงนะครับ เอาไปฝากสหกรณ์วันพูกนะครับ หลังจากนะครับ ฮดน้ำผักหยังเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องไบร์ทก็มาพับผ้านะครับ วันนี้ซักผ้าเนาะ มาจ้วยแม่เปิ้นพับผ้านะครับ โอ้ จ้วยก็มากวนแม่เปิ้นฮู้นะครับ แม่เปิ้นก็ผ้าอยู่ แม่ก็หื้อเล่นเนาะ เล่นตะกร้า บางเตื้อก็เล่นไม้แขวนพ่องนะครับ ก็ปล่อยเล่นนี่นะครับ วันนี้เปิ้นได้ของเล่นใหม่นะ เป๋นตะกร้านะครับ บ่ค่อยได้เล่นนะครับ วันนี้ก็เข้าออกเข้าออกตะกร้าหั้นนะครับ ตึงบ่กวนแม่เลยนะครับ ได้ของเล่นใหม่นะครับ เปิ้นตึงชอบชอบนะครับ น้องไบร์ทดีอย่างนึ่งครับ เวลาหื้อเล่นหยังเปิ้นก็จะเล่นอันนั้นอยู่ในคอกนี่นะครับ ก็บ่ได้กวนเนาะ บอกว่าน้องไบร์ทจ๋า อยู่นี่รอก่อนนะ ป้อกับแม่เยียะก๋านอยู่นอกนี่นะ เปิ้นก็นั่งเล่นหั้นนะครับผม